ความมุ่งมั่นและพลัง ความเชื่อมั่นและหยัดยืน โลกจะเปิดทางให้กับกลุ่มบุคคลที่มีเป้าหมายและมองการไกล ผู้บำเพ็ญยุคขาวเผชิญสภาวะการใหม่ รับสิ่งท้าทายใหม่ อาณาจักรธรรมชงเต๋อพัฒนารอบด้าน สำนึกคุณตอบแทนคุณแบกภาระศักดิ์สิทธิ์ แปรปณิธานเป็นการกระทำ ร่วมใจสุดกำลังสร้างนวัตกรรมใหม่ มรรคผลเบื้องบนกำหนดในโลกมนุษย์ สร้างบุญสร้างคุณธรรมยิ่งเกิดศรัทธา วันที่ 20 เดือน 3 ปี 2022 อริยสถานยุคขาวและหอบุญกุศลเชิดชูเกียรติคุณ พิธีเปิดและเชิญป้ายเชิดชูเกียรติคุณ วางแผนโดยศูนย์กลางอำนวยการชงเต๋อ แขกผู้มีเกียรติร่วมงานกว่า 2,000 คน จากแต่ละหน่วยสายธรรมมาร่วมงาน ประจักษ์ถึงผู้บำเพ็ญยุคขาวที่บุกเบิกหนุนงานธรรม สร้างคุณในอาณาจักรธรรม จารึกในประวัติศาสตร์ขวัญวิญญาณสืบส่งนิรันดร์ พิธีเปิดหอบุญกุศลเชิดชูเกียรติคุณ
这一切我们要感谢过去我们大姑前让他老人家的一份的
เราต้องขอบคุณสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมด ท่านตากูเฉียนเหรินของเรามีความปรารถนาอย่างหนึ่ง
心愿，由我们当中在奉献
และท่านประธานทาง ได้ทำให้สำเร็จลุล่วงแล้ว
完成。
欢迎
ยินดีต้อนรับญาติธรรมจากทุกสารทิศทั่วโลก
全世界各地的道亲啊，回来参访，
กลับมาร่วมงาน
也
ได้สร้างขวัญกำลังใจให้แก่พวกเราผู้บำเพ็ญธรรมยุคขาวแห่งอีกวนเต้า
鼓舞了我们一贯道白杨修士更坚定的修道的信心。
ยิ่งศรัทธามั่นคงในการบำเพ็ญ
另外是一贯道总会，
ศูนย์กลางอีกวนเต้าพวกเราคือสัญลักษณ์แห่งการสืบทอดขวัญวิญญาณจากจุดนี้ประจักษ์ถึงความล้ำค่าของการบำเพ็ญ
我们是象征的一个传承的精神，由这个地方见证修道的宝贵。人世间的弥勒家，
นิวาสสถานสีอานบนแดนโลกจากที่นี้จะเผยแผ่ไปทั่วโลก
这里要传到万国九州，让万国九州的道亲都能够回来寻根。
ให้ญาติธรรมทั่วโลกต่างได้กลับมาสู่ต้นกำเนิด
为了表彰
เพื่อเชิดชูแบบอย่างคุณธรรมของการบำเพ็ญปฏิบัติ
修办的德风，也修办的德功，
และกุศลของการปฏิบัติบำเพ็ญ
有白杨
หลังจากมีอริยสถานยุคขาวแล้ว
圣庙之后，也在地坛当中
ในสถานที่แห่งนี้ยังได้จัดตั้ง
设立了所谓的功德入位圣。
หอบุญกุศลเชิดชูเกียรติคุณ
现在登记1万多人了
บัดนี้ มีผู้มาลงนามหมื่นกว่าคน
，1 万多人，而且90% 都是功在道场，
และ 90%ล้วนสร้างคุณในอาณาจักรธรรม บัดนี้กล่าวได้ว่า
现在叫做成道不归空的人都在。
บรรลุธรรมแต่คุณความดียังคงอยู่ พิธีเปิด ถวายธูปพลาหารณพระอารามสักการะฟ้า ต่อมาดนตรีบรรเลงต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ นางฟ้าร่ายรำ ประหนึ่งเหล่าเซียนอวยพรฟ้าคนร่วมฉลอง ยุวชนขับกลอน สำนึกคุณสดุดี และคณะนักร้องเพลงธรรมคัมภีร์โอวาท แขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมตัดริบบิ้น สัมผัสบอลคริสตัลเปิดงาน ภาพอลังการความหมายอันพิเศษ เชิญป้ายเกียรติคุณผู้บำเพ็ญธรรมยุคขาวร่วมสาธุการในอริยสถาน สำแดงขวัญวิญญาณนิรันดร์ปัญญายาณยั่งยืน สามัคคีจึงประสบผลสำเร็จ ลงแรงคราดไถจึงเก็บเกี่ยวผลได้ บุกเบิกจึงมีอนาคตไกล วันที่ 29 เดือน 6 ปี 2022 ได้จัดพิธียกเสาคานพระอารามฉงเต๋อ อาณาจักรธรรมจงซิง และอาคารวัฒนธรรมการศึกษาฉงเหริน เตียนฉวนซือ คณะรับผิดชอบ เตียนฉวนซือ คณะตัวแทน 9 อาณาจักรธรรม แขกผู้มีเกียรติและอาวุโสมากกว่า 1,200 คน เปี่ยมล้นด้วยความปิติยินดี ทุกคนได้มาอยู่ร่วมสถานเดียวกัน ร่วมฉลองอวยพร
我们希望大楼建筑完成以后，我们大家共同
เราหวังว่าเมื่อสร้างอาคารเสร็จแล้ว เราทั้งหลายร่วมใช้ประโยชน์
用这一个大楼的基地
รากฐานอาคารใหญ่แห่งนี้ เป็นการขยายอาณาจักรธรรมจงซิงในอนาคต
扩建我们中兴道场的未来。
总共5000 坪的一个建筑，
เนื้อที่ในการก่อสร้างประมาณ 5,000 ตารางวา
将来
ศูนย์กลางที่ปรากฏในวันหน้า
总坛的呈现是
จะยิ่งใหญ่งามสง่าศักดิ์สิทธิ์
庄严神圣雄伟。
ภายใต้คณะผู้รับผิดชอบร่วมเป็นสักขีพยาน เราจะเห็นการดำเนินงานแห่งพระองค์การฟ้า หากมีใจอาคารใหญ่แต่ละหลังของเราจะไม่เพียงมีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อม บุคลากรของเราก็จะนับวันทวีคูณ ผู้น้อยเป็นตัวแทน คณะกรรมการมูลนิธิวัฒนธรรมการศึกษาฉงเหริน ขอขอบคุณนักธรรมอาวุโสทุกท่านจากใจ ศูนย์กลางธรรมกิจฟาอีชงเต๋อ อาคารการเรียนการสอนมูลนิธิวัฒนธรรมการศึกษาชงเต๋อ ใช้เวลา 4 ปีในการก่อสร้าง ณ วันที่ 5 เดือน 8 ปี 2022 พิธีเปิดใช้อย่างเป็นทางการ สืบส่งต่อยอดมิหยุดสร้างสรรค์ ชี้ชัดถึงการขับเคลื่อนธรรมกิจชงเต๋อทั่วโลก ก้าวบำเพ็ญสู่หลักธรรมจริง ชำนาญในการเรียนการสอน และศิลปะการดำเนินงานธรรม อบรมการเรียนการสอนรอบด้าน เพื่อให้บุคลากรเติบโต ร่วมแรงบ่มเพาะหัวใจของการบำเพ็ญปฏิบัติยุคขาว อีกก้าวทันยุคกาล เพื่อสืบสานอริยกิจนิรันดร์และรากฐานอันมั่นคง
钱老
ท่านเฉียนเหรินให้ความสำคัญในการศึกษาอย่างยิ่ง
他老对于我们的教育是非常重要的，所以我们道场
ดังนั้นอาณาจักรธรรมของเรา
它有各种
จึงมีการศึกษาในด้านต่างๆ
层次的教育。
光会
ศูนย์กลางธรรมกิจกวงหุย
道务中心啊，有那么一个
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เอื้ออำนวยในการบำเพ็ญปฏิบัติกายใจแก่เราเป็นอีกหนึ่งสถานที่
方便师生去能够行功立德的一个
ที่สร้างกุศลคุณธรรมได้ดีที่สุด
很好的场所。今天的落成使用，
พิธีฉลองเบิกฤกษ์ในวันนี้ประจวบกับ
也刚好符合，也是当作
เป็นการน้อมถวายของขวัญแด่มิพระโพธิสัตว์
向诸佛菩萨做一个献礼，大家的同心同德，
การร่วมใจร่วมคุณธรรมของทุกคนถือเป็นการพัฒนาธรรมกิจโดยรวม
也是整体道务的发展。
วันที่ 25 เดือน 9 ปี 2022 ฟาอีชงเต๋ออาณาจักรธรรมไถจง จัดงานยิ่งใหญ่ พระอารามชงเต๋อและหอประชุมนานาชาติชงเต๋อณไถจง จัดพิธีเบิกหน้าดิน ด้วยจริงใจแน่วแน่สร้างสรรค์ การพัฒนาเพื่อสืบทอด การสืบทอดต้องใช้บุคลากร จึงต้องบ่มเพาะบุคลากร การสร้างเสริมต้องมีเวทีและพื้นที่ สถานที่พร้อม เพิ่มการพัฒนาศักยภาพบุคลากร
全省各处都有
กล่าวได้ว่ามีผู้แทนจากทั่วไต้หวันมาร่วมงาน
各代表莅临，这是我们
นี่คือความภาคภูมิของอาณาจักรธรรมไถจง
台中道场的一个荣耀。我们今年崇德佛院
พระอารามชงเต๋อของเราในวันนี้
也可以说是我们台中道场非常重要的一个里程碑。
กล่าวได้ว่าเป็นหมุดหมายหลักสำคัญยิ่งของอาณาจักรธรรมไถจง ขออำนวยพรณที่นี้ ให้ฟาอีชงเต๋ออาณาจักรธรรมไถจง ธรรมกิจรุ่งเรือง แผ่ขยายทั่วโลก ขอบคุณทุกท่าน คณะผู้รับผิดชอบชงเต๋อ ท่านประธานอีกวนเต้าหวังหลี่ซื่อจัง และท่านประธานทัง ตัวแทนผู้นำรัฐบาล มียติธรรมนักธรรมอาวุโสกว่า 1,500 คน ร่วมกันฉลองอวยพร ด้วยมีผู้บริจาคที่ดินเพื่อส่วนรวม ศรัทธาจริงใจอุทิศให้มิยึดหมาย สุดใจสุดกำลัง สำแดงการพัฒนาสืบทอด คือคุณค่าแห่งยุคสมัยการเชื่อมสู่สากล อาณาจักรธรรมไถจงก้าวสู่สภาวะการใหม่ ยุคแห่งมิพักโพธิสัตว์ สร้างนวัตกรรมใหม่เกียรติคุณแห่งชงเต๋อ งานรำลึกพระคุณร้อยอริยชันสามิพักโพธิสัตว์ เริ่มจากเดือน 10 ปี 2022 ก้าวมาหาอาณาจักรธรรมไต้หวัน ต่างเตรียมการจัดงานอย่างต่อเนื่อง เป็นประวัติการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน ท่านเฉียนเหรินกลับคืนฐานเดิม พระแม่องค์ธรรมทรงรักและเมตตายิ่ง ประทานอาริยฐานะมิพักโพธิสัตว์ อยู่เบื้องฟ้านำพาชงเต๋อตลอดกาล ท่านเฉียนเหรินไม่อยู่แล้ว เราคิดว่าเป็นหลังยุคของเฉียนเหริน แต่คำตอบมาตรฐานของท่านเฉียนเหรินคือ ยุคแห่งมิพักโพธิสัตว์ จากยุคท่านเฉียนเหรินจนถึงยุคแห่งมิพักโพธิสัตว์ ประจักษ์ถึงคำกล่าวท่านเฉียนเหรินที่ว่า พวกเธอไม่อยู่ แต่ฉันยังอยู่ นี่คือเฉียนเหรินตลอดกาลของชงเต๋อ มิพักโพธิสัตว์ผู้นำพาตลอดกาล เมื่อท่านเฉียนเหรินยังอยู่ได้วางแผนล่วงหน้า ให้ปกครองนำพาโดยรวมกิจกรรมนำพาพร้อมเพรียง วางรากฐานพัฒนาชงเต๋อวันข้างหน้าให้มั่นคง 14 ปีที่ทรงกลับคืนฟ้า ในทุกที่ทั่วโลก ทรงได้ประทานพระโอวาท 200 กว่าฉบับ เฉลี่ยเดือนละ2 ครั้งโดยประมาณ ท่านอยู่ทุกหนแห่งไม่มีเรื่องใดที่ไม่รู้ รวมไปถึงอบรมทัศนคติการบำเพ็ญปฏิบัติ และการดำเนินงานของเตี่ยนฉวนซือกับผู้น้อย รวมทั้งชี้แนะผลักดันงานธรรมกิจ ส่งผลต่อนโยบายใหม่ของชงเต๋อ พัฒนาการใหม่ นวัตกรรมใหม่ ผู้น้อยทั้งหลาย ตอบแทนคุณด้วยการปฏิบัติ แสดงออกด้วยผลงาน สำนึกมหาบารมีคุณเฉียนเหรินมารดาแห่งชงเต๋อ บทเพลงสดุดี นายท้ายตลอดกาลมิพักโพธิสัตว์ ยุคแห่งพระโพธิสัตว์ สร้างนวัตกรรมใหม่ อาณาจักรธรรมชงเต๋อมุ่งสู่อนาคตอันกว้างไกล ยุคแห่งมิภักดิ์โพธิสัตว์ สร้างนวัตกรรมใหม่ เกียรติคุณแห่งชงเต๋อ งานรำลึกคุณร้อยอริยชันษาพระโพธิสัตว์มิภักดิ์วันที่ 4 เดือน 12 ปี 2022 จัดงานมหกรรม ณ สนามกีฬาบาสเกตบอลเหอผิง เมืองไทเป ศูนย์กลางธรรมกิจฟาอีชงเต๋อเป็นประธานจัดงาน อาณาจักรธรรมไทเปเป็นผู้ดำเนินงาน 8 อาณาจักรธรรมร่วมจัดงาน มาจากแต่ละหน่วยสายธรรมของมูลนิธิอีกวนเต้า ตัวแทนจากแต่ละหน่วยสายธรรมฟาอี 9 มหาอาณาจักรธรรมชงเต๋อ เตียนฉวนซือ เจียงซือ 7,000 กว่าคน ผู้ปฏิบัติงานและนักแสดงร่วม 3,000 คน และผู้ชมการถ่ายทอดสดทั่วโลกร่วมแสนคน ร่วมงานรำลึกพระคุณพร้อมกันเป็นประวัติการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน รายการแสดงในวันนี้ มีการแสดงขับขานกลอนเพลงเป็นหลักตลอดงาน ดนตรีประกอบจินตลีลาและการแสดงละคร บอกเล่าความเป็นมาอันไม่ธรรมดาของมิภักดิ์โพธิสัตว์ ด้วยวิสัยทัศน์ยาวไกลมีศรัทธามั่นคง นำพาอาณาจักรธรรมชงเต๋อ จุดประกายความหวังอันไม่สิ้นสุด กล้าปรับเปลี่ยนแน่วแน่สร้างสรรค์ รังสรรค์รูปแบบคำสอนที่มีเอกลักษณ์อันโดดเด่น พรหมวิหารธรรมขวัญวิญญาณจงรักมโนธรรม ปณิธานอันยิ่งใหญ่ภาระศักดิ์สิทธิ์ ในยุคท่านเฉียนเหริน บุกเบิกหนทางธรรมกว้างไกล มั่นคงรากฐานดังหินผา ยิ่งในยุคแห่งมิภักดิ์โพธิสัตว์ นำพาอาณาจักรธรรมฉงเต๋อยิ่งโชติช่วงชัชวาล ให้ผลสำเร็จแห่งธรรมกิจยิ่งตระการตา ผู้น้อยชาวชงเต๋อมุ่งมั่นเจริญรอยตามท่านเฉียนเหรินตลอดกาล บำเพ็ญปฏิบัติมิหยุดพัก พัฒนาคุณภาพปริมาณไร้ขีดจำกัด ยุคแห่งมิภักดิ์โพธิสัตว์ สร้างนวัตกรรมใหม่เกียรติคุณแห่งชงเต๋อมุ่งสู่อนาคตอันกว้างไกล
代表我们冲德，
ในนามตัวแทนชาวชงเต๋อขอขอบพระคุณทุกอาณาจักรธรรม
谢谢各道场啊，所有一贯道总会
ในศูนย์กลางอีกวนเต้า
各位前辈们的莅临，
อาวุโสทุกท่านที่มาเป็นเกียรติในงานเราชาวชงเต๋อทุกคน
我们所有冲德的人给他们一个掌声，谢谢他们。
ปรบมือให้กับทุกๆท่านขอบคุณทุกๆท่าน
崇德道场今天发展的状况是有目共睹，
อาณาจักรธรรมชงเต๋อ พัฒนามาถึงวันนี้ เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของทุกคน
也是后学
ยังเป็นอาณาจักรธรรม
非常肯定、非常钦佩的一个
ที่ผู้น้อยเชื่อมั่นและเคารพเป็นอย่างยิ่ง
道场。
我们现在道亲
ปัจจุบันนี้ ญาติธรรมมีอยู่ทั่วโลก
遍布全世界，所以我们今天
ดังนั้น วันนี้เราทั้งหลาย
要珍惜现在的成就，
ต้องถนอมรักความสำเร็จในปัจจุบัน
他所建立的制度、
ท่านได้วางระบบโครงสร้างไว้
建立的精神，
ได้สร้างขวัญวิญญาณ
在现在的发育中的
ฟาอีชงเต๋อในวันนี้
看得更明显。
เป็นที่ประจักษ์ชัดยิ่ง สวรรค์แห่งการปฏิบัติบำเพ็ญ อาณาจักรธรรมชงเต๋อ ยุคแห่งมิภักดิ์โพธิสัตว์ สืบต่อความโชติช่วงนิจนิรันดร์ ไม่ว่าสุดล่าฟ้าเขียวฉันจะฝ่าไป ตอบแทนคุณบรรลุปณิธานแม้ลมฝนก็มิอาจขวาง
今天的大会
งานยิ่งใหญ่วันนี้
就是借着100 周年
อาศัยวันครบรอบ 100 ปี
扩大
ส่งผลให้เราทั้งหลายได้มีทัศนะร่วม
产生我们的共识跟凝聚。一般来说，
โดยทั่วไปแล้ว
前人回天之后，
หลังจากท่านเฉียนเหยินบรรลุคืนฟ้า
都叫做后前人时代。
ล้วนเรียกว่าหลังยุคท่านเฉียนเหริน แต่พวกเราพบว่า
但是我们发现，法衣崇德
ฟ้าอี้ชงเต๋อมิพักโพธิสัตว์
不虚己菩萨不是后前人时代，
ไม่ใช่ยุคหลังท่านเฉียนเหรินหากแต่พระแม่องค์ธรรมโปรดเมตตาในปี
而是老母慈悲2008 年的时候
2008 ทรงโปรดเป็นพิเศษให้เป็นผู้นำตลอดกาล
特别许可永续领导。不修习菩萨本身
องค์มิพักโพธิสัตว์กลับคืนฐานเดิม
回归本位，这是非常明确的。
นี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัด
所以在2008 年不虚菩萨来结缘的时候，
ดังนั้นในปี 2008 เมื่อมิพักโพธิสัตว์มาผูกบุญสัมพันธ์
证实了
ประจักษ์ถึงการคืนฐานรากเดิม
回归本位虽欢喜，
แม้น่ายินดีแต่คงห่วงใยเหล่าผู้น้อยเหมือนเช่นเคยในยุคท่านเฉียนเหริน
依然挂牵后学人。前人时代里边走过了60 年，
ก้าวผ่านมาแล้วหลายสิบปีก่อสร้างอาณาจักรธรรมที่อุดมสมบูรณ์
建构了尊严的大道场，给崇德奠定了很好的基础。
วางรากฐานมั่นคงดียิ่งให้ฉงเต๋อ
结果2008 年之后，更胜于以往。
ผลปรากฏหลังปี 2008 ยิ่งเห็นผลกว่าที่ผ่านมาการพัฒนาในช่วงหลัง
后面的一切的发展，就叫做
เรียกว่า
不修习菩萨时代的来临，因为它是一个事实，
ถึงยุคแห่งมิพักโพธิสัตว์ เพราะนี่คือเรื่องจริง
在14 年的过程当中，
ใน 14ปีที่ผ่านมา
到各地来去自由，
ไปทั่วทุกที่ได้อย่างอิสระ
无所不在的加持，无所不在的开示，
ไม่มีที่ใด ที่ไม่หนุนส่งไม่มีที่ใดที่ไม่อบรมชี้แนะเนื้อหาการอบรมชี้แนะเกินกว่า
开示的内容超过200多次。
200 ครั้งดังนั้นงานสำนึกคุณในวันนี้ด้วยเหตุปัจจัยอันยิ่งใหญ่และด้วยความในที่แฝงนี้
所以今天的感恩大会，也是为这一大事的因缘，也是为了这样的一个内涵，整个海内外的
ฟ้าอี้ชงเต๋อทั้งในและต่างประเทศ
整个法衣崇德，我们能够扩展，
เราสามารถพัฒนาให้กว้างไกลไม่เพียงเป็นความภาคภูมิแห่งชงเต๋อยังเพื่อเชิดชูอริยคุณซือจุนซือหมู่
不只是荣耀崇德，要为18 代祖师母圣德增光，
พระบรรพจารย์สมัยที่ 18 นี่คือจุดประสงค์สำคัญ
这也是最大的目的。好，今天
วันนี้ขอขอบคุณทุกท่าน
感谢各位嘉宾的
ที่มาร่วมเป็นเกียรติในงาน
大驾光临。
今天这场盛会
งานยิ่งใหญ่ในวันนี้
是由
มีเตียนฉวนซือคณะรับผิดชอบฟาอีชงเต๋อ
发一崇德全体负责群，我们负责群请起立，
เรียนเชิญเตียนฉวนซือคณะรับผิดชอบยืนขึ้นมีคณะรับผิดชอบเป็นเจ้าภาพจัดงาน
由负责群主办。好，我们负责群请就坐哈，韩老带队，
เชิญคณะรับผิดชอบนั่งลง มีท่านหันเหล่าเตียนฉวนซือเป็นผู้นำคณะ
但是由台北道场承办。
แต่ดำเนินงานโดยอาณาจักรธรรมไทเป
谢谢台北道场的道亲。
我们为台北道场掌声鼓励。
感谢台北道场。
ขอขอบพระคุณอาณาจักรธรรมไทเปเมื่อเราไม่สามารถประชุมกันแต่เราประชุมกันแบบออนไลน์ได้ดังนั้นใน
当我们不能够聚会，但我们在线上聚会，所以现在在九大道场，
9 อาณาจักรธรรม 9 มหาอาณาจักรธรรมไต้หวันผู้น้อยจะเรียงลำดับอาณาจักรธรรมเพื่อให้เรียนเชิญ
台湾九大道场，后学就依道场的顺序排列来，请我们九大道场
9 อาณาจักรธรรม
在各地方的总坛
พระอารามศูนย์กลางแต่ละแห่งมาสวัสดีทักทายกับทุกๆท่าน
活跃来跟大家问个好。介绍云林道场在信义育幼院大礼堂，
แนะนำอาณาจักรธรรมหวินหลิน ณ หอประชุมสถานุบาลซินอี้
云林，我们在云林道场
หวินหลิน เราอยู่ที่อาณาจักรธรรมหวินหลิน
啊，彰化道场
อาณาจักรธรรมจางฮั่วพระอารามไคฮั่ว
开化佛院，彰化道场，
อาณาจักรธรรมจางฮั่ว
彰化道场，我们在彰化道场。
เราอยู่ในอาณาจักรธรรมจางฮั่วแต่ละอาณาจักรธรรมของเรา
我们每一个道场虽然只报一个地方，
ถึงแม้จะรายงานสถานที่เดียวแต่เรายังมีหลายเขตร่วมงานด้วย
但是同时在很多的区啊，同时上线。台北道场就在我们的本区。
อาณาจักรธรรมไทเป ก็อยู่ในเขตพื้นที่เรา
各位前贤还记得吗？我们台北道场的前贤要一起说：再创新举，
再创新举，荣耀崇德。
荣耀崇德。
我们介绍台中道场
ต่อมาแนะนำอาณาจักรธรรมไถจง
在正弘佛院，
ณ พระอารามเจิ้งหง
台中道场
还有在
ยังมี
前贤
正
อยู่ในพระ
佛
好。
อารามเจิ้งเหริน
院，大家挥个手问个好。来，我们介绍苗栗道场观音宫，
ขอทุกท่านโบกมือกล่าวสวัสดีต่อมาขอแนะนำอาณาจักรธรรมเหมียวลี่กวนอินกง
苗栗
อาณาจักร
苗栗
道场，
ธรรมเหมียวลี่
道场前贤好。
ต่อมา
接下来高雄道场，
อาณาจักรธรรมเกาสง
高雄道场
高雄道场，
พระอารามฉงอี้
哇，好有气势啊！
高雄道场。
อาณาจักรธรรมเกาสง
接下来台南道场，台南
ต่อมา อาณาจักรธรรมไถหนัน
台南道
อาณาจักรธรรมไถหนัน
道场，
场，
เราอยู่ทั้งสามพระอาราม
我们在三个佛院，台南道场哇，各位前贤好棒哦！
อาณาจักรธรรมไถหนันทั้งสามพระอาราม
接下来桃园道场，
ต่อมา อาณาจักรธรรมเถาเหวียน
桃园道
桃园道场，
我们在
เราอยู่ที่พระอาราม
场。
各位前贤
หงเต๋อ
桃园道场，
好，
อาณาจักรธรรมเถาเหวียน
哇
哇，好有活力啊！
哦！每一个地方看到崇德人
ทุกหนแห่งมองเห็นชาวชงเต๋อ
对前人的礼敬。
ต่างเคารพท่านเฉียนเหริน
中心道场正成佛院，中心
อาณาจักรธรรมจงสิง พระอารามเจิ้งเฉิง
中心
中心道
道场。
道场好，
场。
哇，各位前贤旗帜飞扬。
所以我们在介绍海外道场
จากนี้เราจะขอแนะนำอาณาจักรธรรมต่างประเทศ 17ศูนย์กลางธรรมกิจขอเสียงปรบมือให้ทุกคนทุกคนปรบมือดังๆมองดูอาณาจักรธรรมพ้นทะเลของท่านเฉียนเหรินก่อนอื่น
17个道务中心，再给他拍个手，让我们最热烈的掌声，看看前人到海外的道场。首先介绍崇德海外第一道场日本道场，
ขอแนะนำอาณาจักรธรรมพ้นทะเลแห่งแรก อาณาจักรธรรมญี่ปุ่น
日本，
こんにちは。
こんにちは。
おめでとう，日本道场。
热烈掌声。
頑張ってでしょ。
接下来
ต่อมา
ありがと
อาณาจักรธรรม
新加坡道场，
う。
สิงคโปร์
新加坡道场，
อาณาจักรธรรมสิงคโปร์
我们看到新加坡道场挥个手，
พวกเราเห็นอาณาจักรธรรมสิงคโปร์ที่ โบกมือ
Nice to meet you.
新加坡道场，哦，接下来吉隆坡道场IDCC 的会场，
อาณาจักรธรรมสิงคโปร์ ต่อมา อาณาจักรธรรมกัวลาลัมเปอร์ สถานที่จัดงาน IDCC
阿巴卡
吉隆坡
อาณาจักร
巴，
的道场，玻璃玻
ธรรมกัวลาลัมเปอร์
阿巴
璃，
ขณะนี้พวกเรา
卡巴。
我们现在吉隆坡的IDCC 的会场是2500 人的会场，
อยู่ในสถานจัดงานประชุม IDCC ในกรุงกัวลาลัมเปอร์สามารถบรรจุคนได้
他们因为佛院装不下
2,500 คนเนื่องจากพระอารามไม่เพียงพอที่จะบรรจุคนสถานที่แห่งนี้
2500 人的会场，为吉隆坡挥个手。
2,500 คนโบกมือให้กับกัวลาลัมเปอร์ต่อมา
接下来阿罗斯达道场，我们来看看在道院的阿罗斯达道场北马。
อาณาจักรธรรมอลอสตาเรามาดูภายในพระอารามกัน
各位前贤好。
ภาคเหนือของมาเลเซียอาณาจักรธรรมอลอสตา
萨拉曼达道，阿罗斯达道场，曼谷道场，
อาณาจักรธรรมอลอสตา ต่อมาอาณาจักรธรรมกรุงเทพมี 4เขตใหญ่
在四道区里面，曼谷道场
อาณาจักรธรรมกรุงเทพ
啊，曼谷道场，
สวัสดีครับ
热烈掌声！
在四
4เขต
สวัสดี
大区，
ใหญ่
ตรงเย็นครับ
阿三济公，我们来跟洛杉矶的各位前贤们挥个手
พวกเราโบกมือให้กับอาวุโส ลอสแองเจลิสทุก
啊，
各位前贤好。
ท่าน
洛杉矶
อาณาจักรธรรมลอสแองเจลิส
Good afternoon, good morning, every brothers and
哎，大家好，
สวัสดีทุก
sisters.
洛杉矶，我们在海外
คนในลอสแองเจลิสอาณาจักรธรรมเราอยู่ลำดับที่
第七道场
7 ของโพ้นทะเลอาณาจักรธรรมจาการ์ตาเรามาที่อาณาจักรธรรมจาการ์ตาอันอบอุ่นเราทุกคนโบกมือทักทาย
雅加达道场，我们热烈的看雅加达的道场，我们大家挥个手。在雅加达，在万荣，在泗水，在加里曼丹，
ในจาการ์ตาบันดุง ในสุราบายากาลิมันตัน
所以发一崇德的体制，
ดังนั้นระบบของฟาอีชงเต๋ออาณาจักรธรรมที่เติบโตเต็มที่
道场是成熟，道务中心是在还在发展，
ศูนย์กลางธรรมกิจยังคงพัฒนาต่อไปแต่บุคลากรยังคงล้นหลามเติมพลังอีกสักหน่อย
但是也是人才济济，在家旅游不休息不放松，都有机会成为道场。
มีพระโพธิสัตว์โปรดว่าล้วนมีโอกาสเป็นอาณาจักรธรรม
所以海外有17个道务中心。
ดังนั้น
首先，香港道务中心，
ต่างประเทศมี 17 ศูนย์กลางธรรมกิจ ลำดับแรก
你好，
ศูนย์กลางธรรมกิจฮ่องกง
各位姐姐好，
欢迎，
你好啊。
热烈掌声。
香港在4个地方跟大家见面。澳门道务中心，澳门，我们来看到澳门，
4 สถานที่ในฮ่องกงพบกับทุกคน ศูนย์กลางธรรมกิจมาเก๊า พวกเราดูมาเก๊า
哇，各位姐姐，
澳门的道务中心，
ศูนย์กลางธรรมกิจมาเก๊า
各位姐姐好，
大家挥个手，问个好，澳门。菲律宾道务中心，菲律宾，
โบกมือทักทายมาเก๊า ศูนย์กลางธรรมกิจฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์
各位浅贤好。
菲律宾在3 个地方跟大家见面啊，3个地方跟。接下来到北美了，温哥华道务中心，崇德佛院，
3 สถานที่ในฟิลิปปินส์พบกับทุกคน ต่อมาอเมริกาเหนือ ศูนย์กลางธรรมกิจแวนคูเวอร์ พระอารามชงเต๋อ
哇，
温哥华。
แวนคูเวอร์
各位浅贤好。
You are so wonderful.
พวกเราอยู่ในโอเชียเนียมีสถานที่แห่งหนึ่งเรียกว่านิวซีแลนด์พระอารามเซิ่งเอินในโอ๊กแลนด์
哇，各位姐姐好
นิวซีแลนด์
Nice to meet you.
ศูนย์กลางธรรมกิจนิวยอร์กปรบมือให้กับทุกท่านเหล่านั้นนี่ก็ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วนิวยอร์ก
Thank you so much.
ลำดับต่อมาประเทศที่ราบสูงทำงานธรรมะได้ดีมากศูนย์กลางธรรมกิจเนปาล ศูนย์กลางธรรมกิจเนปาล ไม่ใช่เรื่องง่าย
Nepal is amazing.
ศูนย์กลางธรรมกิจของเนปาล เรามีประเทศที่เรียกว่าอินโดนีเซียศูนย์กลางธรรมกิจเมดานเมดานมาดูพระอารามพระอารามเมดานนี้ ศูนย์กลางธรรมกิจเมดานส่งภาพศูนย์กลางธรรมกิจเมดานออกมานี่คือพระอารามชงเต๋อศูนย์กลางธรรมกิจเมดานที่เราจะจัดตั้งในปีหน้าต่อมาพวกเราดู ศูนย์กลางธรรมกิจซานฟรานซิสโกซานฟรานซิสโก
San Francisco brothers and sisters.
ซานฟรานซิสโกทุกคนต่างปิติยินดี รอคอยช่วงเวลานี้ศูนย์กลางธรรมกิจซานฟรานซิสโกต่อมาจะมาที่มาเลเซียตะวันออกศูนย์กลางธรรมกิจสลาวัก เราจะเห็นตั้งแต่บรูไนไปจนถึงซีบูจนไปถึงสารวัก ต่อมาขอแนะนำสถานที่บุกเบิกที่เจริญที่สุดในปัจจุบันสถานที่ที่มีผู้คนมากที่สุดศูนย์กลางธรรมกิจกัมพูชา
哇，柬埔寨，各位姐姐
ศูนย์กลางธรรมกิจกัมพูชา ลำดับต่อมาศูนย์กลางธรรมกิจซิดนีย์สำหรับซิดนีย์ซิดนีย์อยู่ที่ไหนซิดนีย์
We see you.
ศูนย์กลางธรรมกิจโคราช พวกเรามาดูประเทศไทยกันศูนย์กลางธรรมกิจโคราช
哇，各位姐姐好，印地替赖卢长。
บุกเบิกไปถึงเวียงจันทร์ประเทศลาว ศูนย์กลางธรรมกิจเชียงใหม่เหนือสุดของประเทศไทยศูนย์กลางธรรมกิจเชียงใหม่พระอารามไทหลินศูนย์กลางธรรมกิจเชียงใหม่
哇，
你看到我们清迈的道务中心，
萨瓦迪卡。
ศูนย์กลางธรรมกิจเชียงใหม่บุกเบิกไปถึงเมียนมาได้บุกเบิกไปถึงเมียนมาอย่างเต็มรูปแบบและก่อตั้งมูลนิธิที่เมียนมาแล้วต่อมาพวกเราขอแนะนำศูนย์กลางธรรมกิจซาบา
各位姐姐好。
ศูนย์กลางธรรมกิจซาบา สวัสดีทุกคนทุกหนทุกแห่งของเราพวกเรายังคงต้องพยายามต่อไปจากอาณาจักรธรรมกัวลาลัมเปอร์ธรรมกิจรุ่งเรืองจนก่อตั้งศูนย์กลางธรรมกิจปาเซิงขึ้น
哇，各位姐姐好，
พระอารามฉงหุยศูนย์กลางธรรมกิจปาเซิง จากอาณาจักรธรรมสิงคโปร์เนื่องจากสถานธรรมทวีคูณบุคลากรเพิ่มพูนจึงได้ก่อตั้งศูนย์กลางธรรมกิจยะโฮบารู ยะโฮบารู
新山道中心好。
ทุกสถานที่ ทุกคนสุดใจสุดกำลัง มอบใจถวายแด่ท่านเฉียนเหริน จดหมายแต่ละฉบับจากครอบครัวฉงเต๋อ โอวาทแต่ละฉบับของครอบครัวฉงเต๋อ พรรณนาถึงพรหมวิหารธรรมตราบนิรันดร์ของท่าน และเป็นพุทธโพธิสัตว์ชั่วนิรันดร์ รังสรรค์อริยกิจหาใช่เพียงชั่วข้ามคืน มอบรักยิ่งใหญ่ ใยคนธรรมดาจะรู้ได้ สงเคราะห์โลก ใยจะสำเร็จได้เพียงมือข้างเดียว สืบส่งถ่ายทอดจะไร้วิสัยทัศน์กว้างไกลได้หรือ ผู้น้อยทั้งหลายมิเคยลืมเลือน คำกำชับของเฉียนเหรินท่าน ใส่ใจปลูกฝัง มิเคยลืมสัญญาที่เคยให้ไว้กับท่าน เหวียนก่อเกิดสรรพสิ่ง เฮิงเจริญเติบโต ลี่เป็นไปตามครรลอง เจินสรรพสิ่งคงตัว ก่อเกิดมิหยุดหล่อเลี้ยงมวลประชา หมุนเวียนเปลี่ยนไปมิหยุดนิ่ง ท่านอบรมสั่งสอนเหล่าผู้น้อย ฎีกาปณิธานตั้งเป็นคำมั่นที่สลัก กลางใจเราทั้งหลาย ปณิธานมิสิ้นสุดแกร่งกล้าดั่งวัชระ พรหมวิหารธรรมฉุดนำชายหญิง มวลชนร่วมใจเบิกทางธรรม สร้างฐานอาณาจักรธรรมให้มั่นคง สำนึกคุณท่านเฉียนเหรินสุดคณา ติดตามเจริญรอยเฉียนเหรินท่านตลอดไป บารมีคุณของท่าน เหล่าผู้น้อยจดจำมิลืม ท่านทรงเป็นแบบอย่างการปฏิบัติบำเพ็ญในโลก ฟ้าหนุนฉงเต๋อไว้วางใจฉงเต๋อ เหล่าผู้น้อยภายใต้การนำพาของท่าน ร่วมแบกรับมหาปณิธานต้านภัยช่วยโลก บัญชาชาวฉงเต๋อ ภาระศักดิ์สิทธิ์ต้องบรรลุ อริยกิจฉงเต๋อปัญญายาณยืนยง พระองค์การฟ้ารุ่งเรืองนิรันดร์ พวกเราเป็นทูตสวรรค์ท่องพระคัมภีร์ พวกเรามีความเป็นมาที่ไม่ธรรมดา เกิดกายเกาะแก้วด้วยแรงปณิธาน ถือกำเนิดในครอบครัวคุณธรรม ร่วมขบวนในอาณาจักรธรรมฉงเต๋อ รอการบำรุงเลี้ยงให้แข็งแกร่งเติบโต เยาวชนฉงเต๋อทั้งหลาย เป็นพลทหารน้อยๆของท่านเฉียนเหริน เป็นบุคลากรในอนาคตของอาณาจักรธรรม การเติบโตของพวกเรา เป็นเจตนาของฟ้า ล้วนเป็นพระแม่องค์ธรรมโปรดประทาน เยาวชนฉงเต๋อตอบแทนพระคุณเจริญปณิธาน เจิดจรัสสีสันของเยาวชน พลังชีวิตแผ่ทั่ว10ทิศ เยาวชนรู้สร้างอุดมการณ์ ให้ความมุ่งมั่นสูงส่งเสียดฟ้า เหล่าผู้น้อยชั้นมัธยมปลายด้วยจิตสำนึกในอริยคุณของพระโพธิสัตว์ ขอบคุณเตียนฉวนซือเจียงซือที่อุ้มชูส่งเสริม สำนึกคุณอาณาจักรธรรม กลุ่มมัธยมปลายฟาอีชงเต๋อ ตั้งใจตั้งใจยิ่งฝ่าฟัน เฟ้นหาบุคลากร บ่มเพาะบุคลากร กระตือรือร้นสร้างสรรค์มุ่งสู่อนาคต ชงเต๋อรุ่นบุกเบิกวงการนักศึกษา สืบทอดคบไฟนานนับ 50 ปี วงการนักศึกษายืนหยัดท่ามกลางฟ้าดินเรียนรู้สืบต่อก่อใหม่ แม้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปใจคนไม่เหมือนเดิม ไม่หวั่นแม้งานทำจะทำได้ยาก ไม่กลัวนักศึกษาจะเสริมส่งยาก แบ่งสถาบันแบ่งเขตไม่แบ่งใจ ยิ่งผนึกกำลังวงการนักศึกษา สืบสานประเพณีดีงาม 50 ปีของวงการนักศึกษา ร่วมใจร่วมแรง ปฏิญาณว่าจะทำให้ดียิ่งขึ้น ไม่มีคำปฏิญาณจากแรงปณิธาน ก็ไม่มีเหตุปัจจัยอันลึกซึ้งในวันนี้ เราล้วนคือทูตสวรรค์จากแดนฟ้าลงสู่โลก ร่วมอยู่ในอาณาจักรธรรมฉงเต๋อ เป็นบุคลากรที่ได้รับการบ่มเพาะจากอาณาจักรธรรม กลายเป็นผู้บำเพ็ญปฏิบัติที่ฟ้าสรรสร้าง ชีวิตเจริญก้าวหน้าเพราะภาระศักดิ์สิทธิ์ อีกดำเนินกตัญญูตาธรรม ภาระศักดิ์สิทธิ์ด้วยชีวิตที่ตื่นรู้ จึงเจริญปณิธานตอบแทนคุณ สำนึกคุณ คุณธรรมบรรพชนมากล้นจึงได้มีโอกาสบำเพ็ญปฏิบัติตอบแทนคุณ ให้บรรพชนลูกหลานได้เลื่อนขั้นรับแสงธรรม
名字叫做不休息。
มีพักโพธิสัตว์ นำพาฟาอีฉงเต๋อ เบื้องบนเขี้ยวหลอมปรับเปลี่ยนล่วงหน้า ต้อนรับนวัตกรรมใหม่ เหล่าผู้น้อยตรึกคิดลึกซึ้ง ใจวิริยะในการบำเพ็ญปฏิบัติหน่ายคร้านได้หรือ ระดับการทุ่มแรงบำเพ็ญปฏิบัติลดลงหรือไม่ การเติบโตของตัวเลขธรรมกิจคือเป้าหมายการปฏิบัติบำเพ็ญ ยิ่งเป็นคุณค่าหลักสำคัญที่สุดของพวกเรา ไม่บรรลุเป้าหมายมิหยุดพักตลอดไป
这个就是团结向心、
นี่จึงเป็นความสามัคคีใฝ่ใจสามัคคีร่วมก่อเกิดเป็นสถานฝึกงานของไทเปอีกแห่ง
团结共生，也是台北是一个试炼场，因为大家的合作
เพราะการร่วมงานของทุกคนจึงดียิ่งขึ้นได้
才能够更好。
ชาวฉงเต๋อ ขวัญวิญญาณจงอี้จารึกอยู่ในใจ ภาระแบกคอนสืบต่อก่อใหม่ ยุคขาวภาคภูมิ สร้างความโชติช่วงนิจนิรันดร์